สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ กลับมาเจอกับอ้อมเหมือนเดิมนะคะ กับรายการตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น วี เอส ภรรยาคนไทยนะคะ รายการดีๆนะคะ คอนเทนต์หัวข้อดีๆนะคะ ที่จะมาบอกกล่าวนะคะ เกร็ดความรู้ดีๆนะคะ ประสบการณ์นะคะ รวมไปถึงข้อมูลข่าวสารนะคะ ที่อ้อมจะเก็บมารวบรวมไว้ในช่องนี้ช่องเดียวสำหรับอ้อมเลยนะคะ ใครไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารก็กดติดตามกด Subscribe นะคะ เวลาอ้อมอัปเดตคลิปอะไรมันก็จะส่งกระดิ่งไปเตือนคุณเลยนะคะ คุณก็จะได้ไม่พลาดกดเข้ามาฟังว่าวันนี้อ้อมมาพูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ อ้อมจะมาพูดถึง สี่ข้อนะคะ สี่ข้อดีข้อเสียนะคะ การมีแฟนเป็นคนญี่ปุ่นและคนไทยนะ หลายๆคนคงอยากจะฟังนะคะ หัวข้อนี้นะคะ เอ่อ อ้อมแยกเป็นข้อดี สี่ข้อ ข้อเสีย สี่ข้อนะคะ เรามาฟังข้อดีกันก่อนนะ อันนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายญี่ปุ่น หรือผู้ชายไทย หรือผู้หญิงญี่ปุ่น ผู้หญิงไทยนะคะ มันก็สามารถใช้ร่วมกันได้นะคะ ข้อแรก หัวข้อแรกคือข้อดีก่อน ข้อดีมันมีอะไรบ้างล่ะ เราจะได้อะไรบ้างถ้าเราคบกันกับคนญี่ปุ่น หรือคนญี่ปุ่นคบกับคนไทยจะได้อะไรบ้างนะคะ ข้อดีคือทำให้เราเปลี่ยนความคิดนะคะ เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนทัศนคติได้นะคะ อันนี้อ้อมขออนุญาตพูดในเชิงมุมของผู้หญิงไทยคบกับผู้ชายญี่ปุ่นก่อนนะคะ ก็คือ อ่า มันทำให้เราปรับเปลี่ยนทัศนคติมุมมองความคิดใหม่ๆได้เลยอะ อ้อมเชื่อ ถ้าคุณคบไปอะ เพราะว่าด้วยความที่เรียกว่า อ่า ประเพณีวัฒนธรรมมันต่างกันแล้ว การใช้ชีวิตมันต่างกันใช่ไหมคะ มันทำให้เราเปลี่ยนความคิดได้เลย ทัศนคติคุณจะเปลี่ยนไปอีกแนวทางหนึ่งเลยนะคะ อ้อมเชื่อแบบนั้นนะคะ สอง คุณจะให้ความสำคัญเรื่องเวลาเยอะขึ้น คบกับคนญี่ปุ่นเขาจะเป็นคนมีเวลาให้อยู่แล้ว อ่า เป็นคนที่ชอบนาฬิกาใช่ไหมคะ คือทำอะไรต้องเวลาต้องเป๊ะๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปเยี่ยมเยียนบ้านเพื่อนที่ญี่ปุ่นหรือยังไงก็แล้วแต่ทุกที่ที่ประเทศญี่ปุ่นเขามีมารยาทนะคะ สังคมที่นั่นเขาค่อนข้างเป๊ะเลยทีเดียวนะคะ จะทำอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างมีขั้นตอนมีการวางแผนทั้งหมดนะคะ ใครอยากรู้ว่าเรื่องอะไรลงใต้คอมเมนต์เลยนะคะ เรื่องเวลาอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามนะคะ ข้อดีคือจะทำให้เราเริ่มเป็นคนที่คิดเป็น ทำทุกอย่างมีการวางแผนไว้ล่วงหน้า จะไม่แบบปุบปับแล้วไปเลยนะคะ ถามว่าปุบปับแล้วไปเลยอะมีไหม มีนะคะ มีแต่ว่าในช่วงระหว่างนั้นมันจะมีขั้นตอนอยู่นะคะ อย่างที่อ้อมเป็นอะก็เคยเป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะ ส่วนข้อที่สี่ข้อสุดท้ายของข้อดีนะคะ ก็คือทำให้เราฝึกความอดทนได้เยอะขึ้น ใจเย็นเยอะขึ้น มีสติเยอะขึ้น นะคะ ใครใจร้อนๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าอดทนเรื่องนี้ไม่ได้ คุณจะไม่สามารถคบกับคนญี่ปุ่นได้เลย นะคะ อันนี้อ้อมเชื่อแบบนั้นนะคะ อ้อมย้ำก่อนนะ อันนี้อ้อมพูดในมุมถึงผู้หญิงไทยคบกับผู้ชายญี่ปุ่นนะ ข้อดีเราจะได้รับอะไรจากเขาบ้าง มันจะเปลี่ยนอะไรในตัวคุณบ้างนะคะ สี่ข้อนี้นะคะ ก็อ้อมได้พูดไปแล้วนะคะ เรามาฟังถึงข้อเสียกันเลยดีกว่านะ ขออนุญาตกลืนน้ำลายนิดนึง ข้อเสียมีอะไรบ้าง ข้อเสียอันดับแรกคือมันทำให้ เครียด มันจะทำให้คุณอยู่ในจุดที่เครียดและกดดัน นะคะ คือมันจะจริงจังมากเกินไป การใช้ชีวิตมันจะจริงจังมากเกินไป ด้วยความที่มันมีระเบียบแบบแผนนะคะ อันนี้แหละคือข้อเสียนะ แต่ว่าข้อเสียที่อ้อมมาพูดมาเนี่ย ที่จะพูดถึงละกันอะ ไม่อยากให้ทุกคนฟังแล้วเอาไปคิดลบว่าเออฉันฟังข้อเสียแล้วฉันรู้สึกว่าฉันไปต่อไม่ได้ อย่าเป็นอย่างนั้น ให้กำลังใจตัวเอง ในข้อเสียทุกคนมันต้องมีข้อดีนะ ทุกอย่างมันไม่ได้ perfect นะคะ เชื่ออ้อมนะ ส่วนข้อถัดมาข้อที่สองนะ มันจะทำให้คุณมีนิสัยที่แบบเริ่มมีพื้นที่ส่วนตัวหรือว่า safe zone คุณเยอะขึ้น จากบางคน ด้วยนิสัยอะอย่างอ้อมเองเมื่อก่อนอาจจะแบบ เราอาจจะไม่ได้แบบเออมีพื้นที่ส่วนตัวอะไรเยอะมากมาย แต่ถ้าเกิดว่าคุยคุณได้มาคุยกับคนญี่ปุ่นเนี่ย คือด้วยความที่คนญี่ปุ่นเขามีพื้นที่ส่วนตัวสูงอยู่แล้ว มันจะทำให้เราอะไปเลียนแบบนิสัยเขา ใครอย่าได้ปฏิเสธนะว่าเฮ้ยไม่เป็นหรอก อยู่ด้วยกันยังไงก็ไม่เป็น อ้อมเชื่อว่ายังไงก็เป็น สักวันหนึ่งอะคุณจะเป็น เป็นเองอัตโนมัติ น้ำหยดลงหินทุกวันหินยังกร่อน คุณเชื่อคำนี้ แล้วอันนี้อยู่ด้วยกันทุกวันยังไงมันต้องกร่อนเยอะกว่านี้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อสองคือ มีพื้นที่ในตัวเองสูงขึ้นนะคะ ส่วนข้อถัดมาข้อที่สามนะ ข้อที่สาม ด้วยการใช้ชีวิต มีวิธีการใช้ชีวิตที่มันต่างกันอะ ต่างกันมันก็เลยทำให้อยู่ด้วยกันยาก พออยู่ด้วยกันยากบางคนอาจจะแย่ถึงขนาดที่ว่า กินไม่เหมือนกัน กินไม่ได้ แบบเนี้ย แต่พอกินไม่ได้ก็ไม่ปรับ ฉันจะกินของฉันแบบนี้ เธอก็กินของเธอแบบนั้น อันนี้คือมันทำให้เป็นข้อเสีย ข้อเสียแล้วคือทำให้นิสัยมันจะแบบเรียกว่าอะไร มันไม่ปรับตรงนิสัย นะคะ อันนี้เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งคือ ด้วยการที่ใช้ชีวิตต่างกันแต่ไม่ปรับเข้าด้วยกันนะคะ มันก็เลยทำให้เกิดข้อเสียตามมาหลายๆอย่างเกิดข้อผิดพลาดเลยนะคะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ ทะเลาะกันบ่อย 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 ขออนุญาตพูดผิดค่ะ การทะเลาะกันบ่อยเชื่อมโยงมาจากข้อที่สามเมื่อสักครู่นี้แหละนะคะ ด้วยการที่หนึ่งใช้ชีวิตต่างกัน แนวความคิดคนละประเทศต่างกันนะคะ นิสัยต่างกันนะ ทำให้ทะเลาะกันบ่อย แต่ทำไมอ่ะ ทะเลาะกันบ่อยปุ๊บอะมันจะปรับจูนกันได้ไหมอ่ะ ได้ ได้นะ แต่อ้อมขอยืนยันคำเดิมว่า คุณจะเรียกว่าปรับจูนกันยังไงก็แล้วแต่ ขอให้คุณเข้าใจกันมากขึ้น พยายามคุยกันบ่อยๆ อันนี้คือสิ่งที่อ้อมแนะนำคือคุยกันเยอะๆ คุยกันบ่อยๆนะคะ คือบางเรื่องที่แบบว่าเออเรามันก็อาจจะมีการเกรงใจกันก็มีแหละ แต่ว่าอันไหนที่เราอยากรู้จริงๆ คือเราไม่รู้อะ ก็บอกเขาไปเลยว่าคือเออคนไทยเราไม่รู้แบบนี้นะ อยากรู้ เราอยากรู้ว่าเขาเป็นยังไง เราก็ถามเขาไปเลยนะ คือยิ่งคุยกันเยอะมันจะทำให้เขาเราเข้าใจมากขึ้น อย่าเงียบ ต่างคนต่างเงียบ ต่างฝ่ายต่างเงียบ คือคนญี่ปุ่นเขาเงียบอยู่แล้ว เงียบด้วยพื้นฐานสังคมเขาเป็นคนที่เงียบ เป็นคนที่อะไรลึกๆอยู่ข้างใน คือคุณเข้าไม่ถึงเขาหรอก ถ้าคุณแบบไม่ทะลุกำแพงเขาจริงๆอะ แต่คนไทยเราอะมีอะไรชอบโพล่งไง คือแบบรู้สึกอะไรก็พูดแบบนั้น บางทีอะคิดไปก่อนแล้ว คิดไปก่อน เข้าใจเองไปก่อนเนี่ย ไม่ได้ถามเขาอะ คนญี่ปุ่นเขาเป็นคนเก็บอะไรเก่งมาก เก็บนิสัยส่วนตัวเก่งมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยอ้อมเตือนไว้ก่อนนะ คือใครที่แบบว่า อ่า จะคุยกับคนญี่ปุ่นมากน้อยขนาดไหนเงี้ยค่ะ คุณอยากรู้อะไรคุณถามเขาไปเลยนะคะ อยากรู้ส่วนไหนก็ถามนะ เดี๋ยวเขาก็จะตอบเองนะคะ คนญี่ปุ่น ผู้ชายญี่ปุ่นมี มีทั้งน่ารักแล้วก็ไม่น่ารัก แต่ว่าที่นิสัยน่ารักน่ารักก็มีเยอะ แต่ขอให้คุณเช็คกันดีๆก่อนนะคะ โอเค เก็บเอามาฝากกันประมาณนี้นะคะ สี่หัวข้อนะ สี่ข้อดีข้อเสียนะคะ มันอาจจะมีที่มากกว่านี้นะคะ ท่านอื่นที่อาจจะมีข้อมูลนะคะ ก็สามารถลงใต้คอมเมนต์เพื่อที่จะให้เพื่อนๆเข้ามารับฟังหรือว่าได้อ่านได้เลยนะคะ ก็ ทิ้งท้ายกันไว้ประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ติดตามนะคะ มาให้กำลังใจกัน แล้วก็ทักทายใต้คอมเมนต์กับอ้อมทุกคนเลยนะคะ สิ่งที่อ้อมตอบใต้คอมเมนต์ อันนี้คือทางอ้อมกันเราก็ได้แบบปรึกษากับสามีแล้ว คืออ้อมไม่ได้คิดใช้แต่ความคิดอ้อมอย่างเดียวในการตอบนะ คือเราก็ปรึกษากันมีข้อมูลแล้วก็ถึงจะมาตอบให้ แต่ว่าต้องแจ้งไว้ก่อนว่ารายละเอียดข้อมูลบางทีอ้อมอาจจะไม่ได้ตอบแบบ แบบเรียกว่าลงลึกขนาดนั้น อ้อมจะตอบแบบกว้างๆนะคะ ใครที่อยากข้อมูล อยากรู้ข้อมูลอะไรลึกก็สามารถเซิร์ชหาในเว็บไซต์อะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะมีเรียกว่าข้อมูลแหล่งที่แบบ สามารถลงลึกได้อะไรเงี้ยค่ะ สามารถเข้าไปดูได้เนาะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องอ้อมด้วยนะ ตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น vs ภรรยาคนไทยนะคะ จะได้กลับมาเจออ้อมในทุกๆคลิปเลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ